สวัสดีครับ เนี่ยครับ
กลับไปที่กล้อง ภาพที่ถ่ายเมื่อ ยี่สิบเอ็ด พพานคอควายจุดสองศูนย์สองห้า สิบสี่นาฬิกาสามสิบเจ็ดนาทีรูปภาพอยู่ในเพจเจอตรวจพบรูปภาพไมโครโฟน on the floor ความแม่นยำของคำอธิบายปานกลาง
อืม ก็อันนี้ผมมาทดสอบนะครับกับ Talkback ตัวช่วยสำหรับเพื่อนผู้พิการทางสายตาหรือเพื่อนคนตาบอด จากทาง Google นะครับ ที่เป็นเวอร์ชั่น สิบหกจุดศูนย์ ต้องขอขอบคุณการชี้เป้ามาจากคุณสุรพงษ์แซ่ตั้งนะครับ เนื่องจากตัวตอนนี้ทาง Google มีการจัดงานอะไรนะ I I I slash O I O อะครับอ่า Google ไอ โอ แล้วกันผมออกเสียงนี้แล้วกันนะอ่าคือมีการเปิดเผยเรื่องของฟีเจอร์ใหม่ๆ ในปีที่จะถึงนี้ก็คือ Android เวอร์ชันใหม่ ฟีเจอร์ใหม่ๆของ เอ ไอ อ่ะมีมี Android จริงๆ น่าจะสัปดาห์ก่อนแล้ว แต่สำหรับส่วนของ เอ ไอ เนี่ยมาในเมื่อวานนี้เนาะอืมเมื่อวานนี้ แต่เรื่องของ accessibility เนี่ยครับผมมีการพูดถึงอยู่เกี่ยวกับเรื่องของผู้พิการทางสายตาก็คือ Talkback นะครับ แล้วก็ตัว Caption เรื่องฟีเจอร์สำหรับคนหูเนาะแต่สำหรับพวกเราแล้วตัว accessibility suite เนี่ยก็คือ Google Talkback เนี่ยปัจจุบันเราใช้งานมันตรงกับเลขเวอร์ชันของ Android นะครับ ใครใช้ Android สิบห้า อยู่ Android สิบสี่ Android สิบสาม Android สิบสอง เนี่ยก็จะใช้ได้ถึง Talkback เวอร์ชันสิบห้า ปัจจุบันเป็น สิบห้าจุดสอง นะครับ แต่การมาถึงเนี่ยเมื่อการเปิดตัวว่าจะมี Android เวอร์ชันสิบหก จากทาง Google ว่าจะมีในคือน่าตอนนี้น่าจะเป็นตัวที่เขาเปิดตัวออกมา แต่ว่าจะยังเป็นตัวทดสอบกันอยู่ จะให้ได้ใช้งานกันก็ช่วงปลายปีนี้ เมื่อ Android สิบหก จะมา Talkback เวอร์ชันสิบหก ก็มาด้วย คุณสุรพงศ์ก็ได้ไปค้นคว้าหาตัวไฟล์ติดตั้งจากนอกนอก store แต่น่าจะเป็นของ Google นะ มาให้ได้ลองกัน ผมเองก็เลยขอมาลองด้วยวันนี้ก็มาเริ่มกันที่ตัวนี้แหละครับอ่ะผมอยู่ที่รูปภาพตรงนี้เป็นรูปภาพเลยนะเนี่ย
ภาพที่ถ่ายเมื่อ ยี่สิบเอ็ด พพานค
อ่าเนี่ยครับ
ตรวจพบรูปภาพไมโครโฟน
อ่า
on the floor ความแม่นยำของ
แต่สังเกตสังเกตไหมครับว่าเขาบอกไมโครโฟน คือยังมีการถ้าเราแบบให้อ่านคำอธิบายภาพแบบอัตโนมัติเนี่ยเขายังไม่แปลไทยอ่ะยังเหมือนเดิมกับ Talkback เวอร์ชันสิบห้า แต่สิ่งที่น่าสนใจอย่างหนึ่งคือถ้าเราอยู่ที่ภาพไหนนะครับ แล้วเปิดเมนู Talkback ถ้าเราไม่ได้ตั้ง gesture พิเศษไว้อะ
เมนู Talkback
แล้วเราก็ปัดขวามาที่
อ่านจากรายการที่อธิบายรูปภาพ
อ่า จริงๆมันจะอยู่ที่เมนูนี้เลยนะครับ อธิบายรูปภาพเราก็หนึ่งนิ้วแตะสองครั้ง เขาก็จะส่งไปให้ Gemini ช่วย อ่าอธิบายรูปภาพ
ตรวจพบรูปภาพ
เนี่ยครับ ตรวจพบรูปภาพจริงๆ ถ้าผมไม่ได้บันทึกหน้าจอเขาอ่านอัตโนมัติให้นะครับ
ข้อความในรูปภาพของ Google
อ่านี่ครับ
ภาพนี้แสดงไมโครโฟนตั้งอยู่บนโต๊ะหรือพื้นผิวที่คล้ายกัน ต่อหน้าจอคอมพิวเตอร์ที่แสดงข้อความภาษาต่างประเทศ มีน้ำดื่ม กระปุกวิตามินรวม และสิ่งของเบ็ดเตล็ดอื่นๆบนโต๊ะด้วย ข้างหลังไมโครโฟนเป็นคอมพิวเตอร์ตั้งโต๊ะ Lenovo ThinkCentre และมีหูฟังไร้สายอยู่ใกล้ๆกัน องค์ประกอบโดยรวมสื่อถึงพื้นที่ทำงานส่วนบุคคล หรือการตั้งค่าการบันทึก
เนี่ยผมว่าเออในปีนี้การอธิบายภาพโดยการใช้ เอ ไอ อย่าง Gemini เนี่ย มันดูเอ่อดีขึ้นนะ มันดูดีขึ้น อธิบายได้ละเอียดขึ้นนะครับ ถ้าเราใช้งานร่วมกับ Talkback ในฟีเจอร์การอธิบายภาพใน Talkback เวอร์ชัน สิบหกจุดศูนย์
ข้อความในรูปภาพของ Google Android Marvi สอง หก ศูนย์ หนึ่ง ห้า สี่ ศูนย์ แปด สอง หนึ่ง เอ พี เค Google Land W S
เออ ทำไมเป็นข้อความมีไฟล์ เอ พี เค มาด้วยเนี่ย
ปิดปุ่ม
อ่ะปิดไป อ่ะตัวนี้
ฟาทัส
ดังนั้นผมโฮมออกมาก่อน
Pixel Launcher
แต่สิ่งเนี่ยสิ่งหนึ่งที่ผมหาไม่เจอนะครับ และได้คุยกับ น้องหรือคุณสุรพงศ์แล้วด้วยก็คือ ในข้อมูลตามเว็บไซต์ที่ให้ข้อมูล accessibility ของคนพิการทางผู้พิการทางสายตาหรือคนตาบอดเราเนี่ย มีเรื่องของการอธิบายหน้าจอ แล้วสามารถถามต่อกับ Gemini ได้ด้วย ซึ่ง Talkback ตัวตัวนี้ยังถือว่าเป็นตัวเบต้าแล้วกันเนาะ เขายังไม่รู้ฟีเจอร์มันอยู่ที่ไหนอย่างไร หรือยังไม่ได้ใส่มาแบบตัวเต็ม ตัวเต็มก็หวังว่า เอ๊ะคือถามตรงนี้เสร็จแล้วปุ๊บอธิบายตรงนี้มา เราใช้ความสามารถของ Google Lens หรือ Google Gemini เนี่ย แชทถามต่อตรงนี้ได้เลย ไม่ต้องเข้าไปที่แอป Gemini อย่างเงี้ยมันจะมันจะเร็วมากขึ้น แต่ตอนนี้ผม ยังหาไม่เจอนะครับ บริการหมอคอม หนึ่งสี่หนึ่งสี่ ก็เลยจะมาลองใช้เท่าที่พอใช้ได้เป็นนะครับกับ Talkback สิบหก ซึ่ง ผู้ใช้ทั่วไปรอตัวเต็มดีกว่าเนาะแต่ว่า ผมเองก็มาชิมลางดูก่อนอ่ะเดี๋ยวขออนุญาตไปที่
เมนู TalkBack
ไปที่เมนู Talkback นะครับอ่าผมอันนี้อาจจะไม่ได้อธิบายรายละเอียดแบบลงเป๊ะนะ เพราะว่ามันยังไม่ได้ใช้จริงกับทุกคนนะ
การตั้งค่า TalkBack
อ่าผมก็ไปที่การตั้งค่า Talkback
การตั้งค่า TalkBack
เดี๋ยวให้เช็คกันก่อนว่าเออผมใช้
ตัวควบคุมส่วนหัว
Talk อ่าเดี๋ยวขออนุญาต เดี๋ยวขออนุญาตก่อน
Pixel Launcher เมนู การตั้งค่าจอแสดง การตั้งค่าการอ่านออก การตั้งค่า
อ่า เออ
การตั้งค่า
อ่า Talkback เวอร์ชันอะไรให้ฟังก่อน
เปิด TalkBack ที่ Play Store เวอร์ชัน TalkBack ปัจจุบัน สิบหกจุดศูนย์ สิบเจ็ดจาก
อ่า
ยี่สิบเอ็ดอยู่ในรายการจุดสองหนึ่ง
เนี่ยครับเป็นสิบหกจุดศูนย์ นะครับ แต่ว่า
เสียง ส่วนหัวจุดสองจาก ยี่สิบเอ็ด
เอ่อเราไปดูความสามารถใหม่ๆกันก่อน
การตั้งค่า TalkBack ไม่อยู่ในรายการ นำทางขึ้นฟีเจอร์ใหม่ใน
อ่า
TalkBack หนึ่งจาก ยี่สิบเอ็ด อยู่ในรายการจุดสองหนึ่งรายการ
ฟีเจอร์ใหม่ใน Talkback นะครับ เมื่อเรามีการถ้าในอนาคตหลายคนติดตั้งก็จะได้เจอข้อความแบบนี้เวลาเราอัปเดต Talkback แล้ว
ยินดีต้อนรับสู่ TalkBack ที่อัปเดตแล้ว
ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Talkback ที่อัปเดตแล้วนะครับ
หน้าหนึ่งจากสี่
นี่ครับ มีทั้งหมด สี่ หน้าก็ มีอะไรตื่นเต้นบ้างอ่ะ
ตอนนี้ TalkBack มีฟีเจอร์ เอ ไอ ใหม่ที่สามารถให้ข้อมูลเกี่ยวกับรูปภาพ และอธิบายหน้าจอได้ รวมถึงการปรับปรุงคุณภาพต่างๆ มากมายที่ทำให้ใช้งานง่ายขึ้น คุณจะดูข้อมูลเพิ่มเติมเกี่ยวกับการเปลี่ยนแปลงเหล่านี้ได้ในอีกไม่กี่หน้าจอถัดไป คุณดูข้อมูลนี้ในภายหลังได้ในการตั้งค่า TalkBack ฟีเจอร์ใหม่ใน TalkBack
เนี่ยเขาก็บอกมีอธิบายหน้าจอด้วยนะ แต่เขาเท่าที่ผมไปโฟกัสอะที่ผมใช้ได้ตอนเนี้ยคือเราอยู่ที่ตรงไหนเนี่ยเขาก็อธิบายให้แต่ไม่ได้อธิบายทั้งหน้าจอเลยไม่รู้ว่าเอถ้าตัวเต็มออกมาเนี่ยหรือต้องเป็น Android เวอร์ชันใหม่ๆ เพราะผมบอกเลยครับเครื่องผมเป็นแค่ Android สิบสอง ก็เลยยังฟีเจอร์อธิบายหน้าจอเลยหลุดไปเปล่าเนี่ย อืมเนาะโอเค เดี๋ยวเราลองปัดขวามา
ถัดไปปุ่ม
ถัดไปครับ หนึ่งนิ้วแตะสองครั้งปุ๊บ
การไปยังส่วนต่างๆของตาราง แสดงรายการที่ หนึ่งถึงเก้า จาก เก้า
เนี่ยอันเนี้ยจะเป็นเอ่อเขาเรียกฟีเจอร์ใหม่จริงๆเลย แต่สำหรับคนที่ใช้นะ ถ้าคนที่ใช้การนำทางในตารางเนี่ย ครั้งนี้มันว้าวมากเลยอ่าแต่ผมเองไม่รู้เหมือนกันจะได้ใช้ป่ะแต่มันว้าวมากเลยครับ ปัดขวามาครับ
การไปยังส่วนต่างๆของตาราง
คือบางทีเราเข้าไปที่เว็บไซต์ หรือเราจะเป็นงานเอกสารที่เป็นตารางนะครับ มันจะนำทางแบบแถวคอลัมน์อย่างเงี้ยอ่า
หน้า สอง จาก สี่
อ่าเดี๋ยวขออนุญาตนะครับ
เมื่อใช้ TalkBack ในตาราง คุณจะใช้การไปยังส่วนต่างๆของตารางเพื่อเลื่อนขึ้น ลง ซ้าย และขวาได้ ตรวจสอบว่าคุณอยู่ในการควบคุมการอ่านแถว และคอลัมน์ขณะที่อยู่ในตาราง และปัดไปในทิศทางที่ต้องการ หากต้องการไปยังส่วนต่างๆตามปกติ ให้เปลี่ยนไปใช้การควบคุมการอ่านอื่น คุณยังสามารถเพิ่มแถว และคอลัมน์เป็นการควบคุมการอ่านแยกต่างหากได้ในการตั้งค่า TalkBack ปรับแต่งเมนู ปรับแต่งการควบคุมการอ่าน คุณสามารถเปลี่ยนการตั้งค่านี้ได้ในการตั้งค่า TalkBack การตั้งค่าขั้นสูง เปลี่ยนไปใช้การควบคุมการอ่านการไปยังส่วนต่างๆของตารางโดยอัตโนมัติเมื่อเข้าสู่ตาราง ลองใช้การไปยังส่วนต่างๆของตารางนี้
อ่ะคือพูดง่ายๆครับ ค่ามาตรฐานเนี่ยการนำทางในตารางเนี่ยจะไม่ได้ถูกเปิดอัตโนมัติไว้นะครับ ถ้าใครอยากที่จะเจอตารางแล้วจะได้จะใช้การนำทางแบบรูปแบบใหม่แบบอัตโนมัติเนี่ยครับ คุณจะต้องไปที่การตั้งค่า Talkback อ่ะแล้วเมื่อกี้เราเข้ามาในการตั้งค่า Talkback แล้วไปที่การตั้งค่าขั้นสูง เขาจะมีการนำทางในตารางแบบอัตโนมัติ เขาจะปิดไว้ เราสามารถไปเปิดได้ แต่ถ้าเราไม่ได้เปิดไว้คือค่ามาตรฐานไม่ได้เปิดไว้นะครับตัวทดสอบตัวเนี้ยอ่ะเขามีให้เราลองเล่นครับ เขามีทำตารางเล่นๆอยู่ตรงนี้ครับ ผมปัดขวามา
ผลไม้ แถวหนึ่ง
เนี่ย
คอลัมน์หนึ่ง อยู่ในตารางกริดจุดสามแถวจุดสามคอลัมน์
ผลไม้แถวหนึ่ง ปกติถ้าเราจะปัดขวาไปมันก็จะไล่แถวหนึ่งคอลัมน์หนึ่ง
สี คอลัมน์สอง
เนี่ย สีคอลัมน์สองก็คือตามแนวนอนมาคอลัมน์
แคลอรี่ คอลัมน์สาม
แคลอรี่คอลัมน์สามปัดขวาต่อ
แอปเปิล แถวสอง คอลัมน์หนึ่ง
เนี่ยพอมาถึง Apple มันไปอยู่ที่แถวสองแล้วแต่เราไม่สามารถใช้หนึ่งนิ้วปัดขึ้น
ไม่มีส่วนหัวก่อนหน้า
หนึ่งนิ้วเนี่ย
เมื่อใช้ TalkBack ในตาราง
อ่าเนี่ยครับหนึ่งไม่สามารถใช้หนึ่งนิ้วปัดขึ้นหนึ่งนิ้วปัดลงได้นะครับเพราะว่าเราไม่ได้เปิดการนำทางในตารางแบบอัตโนมัติไว้และถ้าเราอยากเปิดทำยังไงครับเดี๋ยวผมขออนุญาตไปอยู่ที่ตารางนั้นก่อนนะ
ผลไม้ แถวหนึ่ง
อ่า
คอลัมน์หนึ่งอยู่ในตารางกริดจุดสามแถวจุดสามคอลัมน์
นี่ครับ ถ้าคุณไปเปิดอัตโนมัติไว้เมื่อคุณเข้าสู่การนำทางเนี่ยเขาจะให้คุณออโต้เลยครับให้คุณหนึ่งนิ้วปัดขึ้นปัดลงเป็นแบบ เอ่อเขาเรียกแถวได้ใช่ไหมหนึ่งนิ้วปัดซ้ายปัดขวาเป็นแบบคอลัมน์ผมสลับกันเปล่าเนาะเออเอาเป็นว่าไม่สลับแล้วกันคอลัมน์นี่มันหนึ่งมาจากทางแนวนอนเนาะแถวนี่คือบนล่างก็คือ ปัดขึ้นปัดลงไปที่ตารางบนบนล่างได้ อ่าปัดซ้ายปัดขวาไปที่แถวตามแนวนอนได้อ่าก็คือแถวและคอลัมน์ได้นะครับผมอ่ะโอเคแล้วเราจะเปลี่ยนการนำทางยังไงก็สามนิ้วปัดขึ้น
ย่อหน้า
สามนิ้วปัดลงเงี้ย
ส่วนหัว
เราต้องสามนิ้วปัดขึ้นหรือปัดลงหา
ตัวควบคุม ลิง
หาก่อน
การค้นหาในหน้าจอ ความเร็วในการพูด แถว และคอลัมน์
อ่าเนี่ยครับก็จะเป็นตัวควบคุมการนำการอ่านแบบใหม่ล่าสุดก็คือ
ความเร็วในการพูด
เนี่ยสามนิ้วปัดขึ้นหรือลงหา
แถว และคอลัมน์
เขาจะถูกว่ามาไว้ใน เปลี่ยนเมนูการนำตัวควบคุมการนำทางอัตโนมัติเลยเราไม่ต้องไปเอาเข้ามาเขามีเองเลยเนี่ยพอเราสามนิ้วปัดขึ้นหรือลงจนเจอ
ความเร็วในแถว และคอลัมน์
แถวและคอลัมน์เนี่ยเราสามารถปัดลง
แอปเปิลแถวสอง
เนี่ยถ้าจะกลับไปที่แถวหนึ่งก็ปัดขึ้น
ผลไม้ แถวหนึ่ง
เออถ้าเราปัดขวา
สี คอลัมน์สอง
เนี่ยเราก็จะมาคอลัมน์ที่สองปัดขวา
แคลอรี่ คอลัมน์สาม
คอลัมน์สามอ่ะก็พูด <laughs> ผมผมเองชอบสับสนระหว่างแถวกับคอลัมน์นะเอาเป็นว่าปัดซ้ายขวาก็จะเป็นการย้ายไปยังตารางแนวตามแนวนอนปัดขึ้นปัดลงจะเป็นการย้ายตามตารางตามแนวตั้งแล้วกันนะครับผมผมเองเนี่ยไม่ค่อยค่อยค่อยคล่องเรื่องนี้อย่าว่ากันนะก็เอาเป็นว่าใช้เป็นใช้เป็นแล้วกันให้เข้าใจตรงกันว่าปัดซ้ายปัดเมื่อเราอยู่ในการนำทางแถวและคอลัมน์แบบเนี้ย
ความแถวและคอลัมน์
อ่าปัดซ้าย
สีคอลัมน์สอง
เนี่ยก็จะมาที่คอลัมน์สองปัดซ้าย
ผลไม้คอลัมน์หนึ่ง
คอลัมน์หนึ่งอย่างเงี้ยแต่ถ้าเราปัดขึ้นปัดลงก็จะเป็นอ่ะ
แอปเปิลแถวสอง
เนี่ยถ้าปัดลง
กล้วยแถวสาม
เนี่ยก็จะเป็นลงมาที่แถวที่สามอย่างเงี้ยปัดลง
ไม่มีแถวถัดไป
อ่าก็หมดแถวแล้วเขาเขาจะทำเป็นอ่าคอลัมน์กับอ่าลาวลาว <laughs> เอาเอาเป็นแถวและคอลัมน์นะครับแบบเนี้ยแต่ถ้าคุณอยากที่จะกลับไปใช้การนำทางแบบปกติอย่าลืมสามนิ้วปัดขึ้น
ความเร็วในการพูด
สามนิ้วปัดขึ้นเงี้ย
การค้นหาในหน้าจอลิง
เนี่ย หาหาไปอยู่ที่การนำทางอื่นๆไปอย่าไปอยู่ที่แถวและคอลัมน์แล้วคราวนี้เราก็ปัดขวาตามปกติ
เหลือง หนึ่งร้อยห้านอกจากนี้คุณถัดไปนอกจากนี้คุณ
เนี่ย เนี่ยครับ คือให้หลุดจากการควบควบคุมการนำทางของแถวและคอลัมน์คุณก็จะสามารถปัดซ้ายปัดขวาเพราะว่าถ้าคุณยังอยู่ที่ ตัวควบคุมการนำทางเดี๋ยวผมไปอยู่ก่อนนะครับ
นอกจากนี้คุณยังหนึ่งร้อยห้าแถวสามคอลัมน์สามอยู่ในตารางกริบจุดสามแถวจุด
อ่าเดี๋ยว อ่า สมมุติผม สมผมอยู่ในตารางนะครับแล้วผมสามนิ้วปัดขึ้น
การค้นหาในหน้าลิง
หรือสามนิ้วปัดลง
การค้นหาความเร็วในการแถวและคอลัมน์
มาอยู่ที่ตัวควบคุมการนำทางแบบแถวและคอลัมน์ ผมจะ <laughs> นำทางอยู่แค่ในเนี้ยไม่สามารถออกไป navigate หรือนำทางที่อื่นได้เนี่ย ถ้าผมปัดขวา
ไม่มีคอลัมน์ถัดไป
อ่าหนึ่งนิ้วปัดลง
ไม่มีแถวถัดไป
อ่าเนี่ยก็คือมันจะวนอยู่ในตารางเท่านั้น กรณีที่คุณอ่านตารางจนจบแล้ว โดยการหนึ่งนิ้วปัดขึ้น อ่า
เก้าสิบห้า แถวสอง
อ่าเนี่ยหนึ่งนิ้วปัดขึ้น
แคลอรี่ แถวหนึ่ง
ปัดขึ้น
ไม่มีแถวก่อนหน้า
อ่าไม่มีแถวก่อนหน้าเนี่ยหนึ่งนิ้วปัดขวา
ไม่มีคอลัมน์ถัดไป
คืออยากออกยังไงก็จะออกจากแถวและคอลัมน์ไม่ได้ อย่าลืมเปลี่ยนการนำทางโดยสามนิ้วปัดขึ้นไปที่อื่น
ความเร็วในการพูด
เนี่ยมาที่ความเร็วในการพูดก็ได้ แล้วคราวนี้ผมหนึ่งนิ้วปัดขวา
แอปเปิล
เนี่ยขวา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 มา
แดงเก้ากล้วยเหลือง หนึ่งร้อยห้า
เนี่ย
นอกจากนี้คุณยังสร้างคำสั่งแป้น
หลุดออกมาแล้วอย่างนี้ครับ ผมจุดหลุดออกจากแถวและคอลัมน์แถวสุดช่องสุดท้ายมาแล้วเนี่ยครับ
หนึ่งนอกจากนี้คุณยังสร้างคำสั่งแป้นพิมพ์ที่กำหนดเองเพื่อไปยังส่วนต่างๆ และอ่านตารางได้อีกด้วย ไม่อยู่ในตารางกริด
อาจจะต้องทำความเข้าใจนิดนึง เพราะผมเองอาจจะพอมีเออเขาเรียกว่าแผนผังในหัวก็เลยพอที่จะไปได้นะครับ แต่ก็มาแสดงให้ดูว่ามันใช้ประมาณนี้เนาะอ่ะปัดขวามา
ถัดไปปุ่ม
ถัดไปครับมีอะไรใหม่บ้างอีกครับหนึ่งนิ้วแตะสองครั้ง
การปรับปรุงเกี่ยวกับอักษรเบรล
โอ้โห อันเนี้ยเริ่มยากสำหรับผมแล้ว ผมไม่ค่อยได้ใช้ตัว Braille Display หรือว่าการกดอักษรเบรลบนหน้าจอ อ่ะ เดี๋ยวมีอะไรใหม่บ้างครับ มาเรียนรู้กันครับ หนึ่งนิ้วปัดขวา
การปรับปรุงเกี่ยวกับอักษรเบรล
หนึ่งนิ้วปัดขวาครับ
หน้าสามจากสี่
อ่า หนึ่งนิ้วปัดขวาครับ
ตอนนี้คุณอ่านข้อความของระบบ เช่น ข้อความโทษ หรือการแจ้งเตือนในจอแสดงผลอักษรเบรลได้แล้ว เมื่อมีข้อความเข้ามา ระบบจะแสดงข้อความดังกล่าว บนจอแสดงผลอักษรเบรล คุณสามารถปิดข้อความได้โดยกดจุดแปดหรือปุ่มการกำหนดเส้นทาง หากต้องการเข้าถึงข้อความที่พลาดไป ให้กด Space และจุดหนึ่ง สาม สี่ ห้า เจ็ด แปด เพื่อดูประวัติการแจ้งเตือน
โอ้เอาเป็นว่าใครที่ใช้อุปกรณ์ Braille Display อยู่เนี่ยเอ่อไม่แน่ใจว่าใช้แป้นพิมพ์เบรลบนนี้ทำได้ Braille Display อยู่นะอาจจะควบคุมเนี่ยอย่างที่เขาบอกครับอ่านการแจ้งเตือนที่เข้ามาหรืออ่านการแจ้งเตือนที่ผ่านไปแล้วอู้ประมาณนั้นเนาะอันตรงนี้ผมไม่คอมเมนต์แล้วกันครับอาจจะไม่ได้มีข้อมูลมากนักอืมอะไรที่รู้จะบอกแต่ที่อะไรก็ไม่ที่ไม่รู้ก็เพื่อนๆลองดูนะครับสำหรับคนที่มีอุปกรณ์น่าจะเป็นตัว Braille Display เครื่องอ่านอักษรเบรลนะครับผมที่เชื่อมต่อกับมือถือ Android ได้เนาะปัดขวามาครับพวกโฟกัสพวกอะไรอย่างนี้หรือเปล่านะ
ถัดไปปุ่ม
ถัดไปครับหนึ่งนิ้วแตะสองครั้งป๊บ
แป้นพิมพ์
อ่ามาหัวข้อแป้นพิมพ์แล้วครับอ่าปัดขวามา
แป้นพิมพ์
อ่าปัดขวาอีกครับ
หน้าสี่จากสี่
อืม
ตอนนี้คุณสามารถปรับแต่งแป้นพิมพ์และโดยใช้แป้นค้นหาเป็นแป้นกดร่วมของ TalkBack ค้นหาการตั้งค่านี้ได้ในการตั้งค่าการช่วยเหลือพิเศษ TalkBack การตั้งค่าการตั้งค่าขั้นสูงแป้นพิมพ์ลัด
อ๋อคือน่าจะเพิ่มแป้นพิมพ์ลัดกรณีคุณใช้พวกเป็น Physical Keyboard หรือแป้นพิมพ์ภายนอกนะครับไม่ว่าคุณจะต่อแบบสายหรือคุณจะต่อแบบบลูทูธอ่าอันนี้นะครับไปกำหนดค่าแป้นพิมพ์ลัดได้เองอ่า
ข้ามไปมาระหว่างลิงก์ที่เคยเข้าชมได้อย่างรวดเร็วใช้แป้นกดร่วมบวก V เพื่อไปยังลิงก์ที่เคยเข้าชมถัดไปและแป้นกดร่วมบวก
อ๋อ
Shift บวก V เพื่อไปยังลิงก์ก่อนหน้า
อ๋อก็คือ visited link เอ๊ะตัวปกติเราใช้ alt ใช่ไหม alternate อะเนาะเออ alternate กับตัวนั้นปุ๊บก็จะไปที่ลิงก์ถัดไป alternate อ่ะลิงก์ลิงก์ที่ลิงก์ลิงก์ที่เคยไปแล้วอ่า visited link ลิงก์ที่เคยไปไปมาแล้วนะครับ ถัดไปแล้วถ้าอ่ากดปุ่มร่วมของ Talkback กับ Shift แล้วก็ตัว V Victor เนี่ย ก็จะเป็นการย้อนกลับไปลิงก์ที่เคยไปมาแล้วอ่าอย่างนี้เป็นต้นก็เออมันก็จะมีคีย์คีย์นี้ขึ้นมา แต่ผมก็ไม่ได้ใช้แป้นภายนอกอีกอะเพื่อนๆ <laughs> ก็มาเรียนรู้ให้ฟังกัน
ดูบทแนะนำทั้งหมดของ Talkback ปุ่ม
อ่า เนี่ยมีดูหมดแนะนำทั้งหมดของ Talkback ด้วยนะครับ ตรงนี้ก็กดเข้าไปได้ครับ อ่า
เสร็จสิ้นปุ่ม
เสร็จสิ้นดีกว่าเนาะเอาเป็นว่าถ้าเดี๋ยวตัวเต็มออกมา คุณก็อาจได้ใช้ แต่ว่าเดี๋ยวผมเองก็อาจจะมีการอัปเดตเวอร์ชันใหม่ๆ มาว่าเขาพัฒนาให้อะไรได้มากขึ้นนะครับ ก็มาแสดงให้เห็นก่อนว่าเออมันมันมีแบบนี้ ซึ่งผมก็แอบเข้าไปดูในหน้าเว็บไซต์ต่างๆนะครับ เอของของอันนี้เป็นของ Google Talkback นะครับ ก็เห็นเวอร์ชันสิบหก ที่เป็นไฟล์ เอ พี เค มาเหมือนกัน แล้วก็ของ Samsung ก็เห็นมีมาเหมือนกัน แต่เราก็ไม่รู้ว่าแหล่งไหนมันปลอดภัยไม่ปลอดภัย เพราะว่าการติดตั้งไฟล์พวกนี้จะต้องปิด Play Protect ซึ่งเขาบอกว่าเอ่อ risk R I S K risk แปลว่าอาจอันตราย อืม เออ ถ้าใครที่เป็นเครื่องที่มีพวกแอปธนาคาร แอปเกี่ยวกับเรื่องเงินเงินทองทอง เอ่อ ระมัดระวังกันไว้หน่อยก็ดีครับผม แต่ว่าอันนี้น้อง เอ่อต้องขอบคุณคุณสุรพงษ์แซ่ตั้งด้วยที่ชี้เป้ามา แล้วก็ทดสอบกันมาก่อนผมแล้วนะฮะแล้วส่งมาให้ผมได้ลองเล่นดูนะครับ ก็ถือว่าเอ่อก็ลื่นดีลื่นดีครับ แต่ว่ายังผมบางฟีเจอร์อย่างที่บอกอธิบายหน้าจอ แล้วก็ไปแบบอธิบายเสร็จปุ๊บก็ไปสอบถามต่อพิมพ์แชทต่อได้ใน Talkback เลยเนี่ย นี่ยังหาไม่เจอนะครับ มันอยู่ตรงไหนกันเนี่ย
ก่อนหน้าปุ่ม
อ่ะ
เสร็จสิ้นปุ่ม
เสร็จสิ้นอ่ะ
การตั้งค่า Talkback
ประมาณนี้แล้วกันนะ อ่ะ เดี๋ยว เดี๋ยวพาไปดูนี่นิดนึง
เสียงและการการควบคุม
เขาบอกว่าให้ไปที
ปรับแต่งโฟกัสปรับแต่ง่ท่าทางปรับแต่งเมปิด proximity คำอธิบายรูปอักษรเบรลแป้นพิมพ์อักษรเบรลจอแสดงผลทั่วไป การตั้งค่าขั้นสูงจุดหนึ่งหกจากยี่สิบเอ็ด
เขาบอกว่ามาที่การตั้งค่าขั้นสูงนะครับ หนึ่งนิ้วแตะสองครั้ง
การตั้งค่าขั้นสูง
สิ่งที่เปลี่ยนไปก็คือ
เสียงสวิตพูดรหัสผ่านการควบคุมสวิตป้ายกำกับ
อ่ะเดี๋ยวหาก่อนนะครับ
แตะครั้งเดียวลำดับคำรูปแบบเวลา ลดความล่าช้าสลับไปใช้การควบคุมการอ่านการนำทางตารางโดยอัตโนมัติเมื่อเข้าสู่ตาราง ปิดสวิตจุดเก้าจากสิบหกแสดงรายการที่หนึ่งถึงเก้าจากสิบหก
นี่แหละครับ ที่บอกไว้อะครับ ถ้าคุณเป็นคนใช้ตารางบ่อย ก็ให้สลับไปใช้การนำทางแบบตารางแบบอัตโนมัติ ซึ่งเขาปิดอยู่ ถ้าจะเปิดเมื่อเจอตาราง มันก็จะใช้การนำทางแบบปัดขึ้น ปัดลง ปัดซ้าย ปัดขวาในตารางได้ทันทีเลยนะครับ อืม โอเค บริการหมอคอม หนึ่งสี่หนึ่งสี่ ก็มาลองด้วยกับเขาในสิ่งใหม่ๆ เพราะว่ามันมีการอัปเดตขึ้นทุกวัน ก็ ถือว่าเป็นอีก อีกหนทางหนึ่งแล้วกันที่ผมเอง ใช้อะไรเป็น ใช้ได้แค่ไหนก็จะมาเรียนรู้แล้วก็เติบโตไปด้วยกันว่ามันมีอะไรใหม่ในทุกๆวัน ชีวิตไม่หยุด ยังหายใจอยู่ การเดินทางเพื่อการเรียนรู้ก็ ยังดำเนินต่อไปครับ ยังไงก็ตามผิดพลาดประการใดไปขออภัยด้วยนะครับ ยังไงก็ตามวันนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนแล้ว สวัสดีครับ
พิกเซลลอน
โอ้เดี๋ยวขออนุญาต
หน้าต่างแจ้งเตือน
หยุดกันก่อนนะครับผม
การตั้งค่าด่วน จุลภาคบ้าน เปิด บันทึกหน้าจอ
เนี่ยก็ใช้การบันทึกหน้าจอตามอ่ะเดี๋ยวนะครับ
หยุดสวิตช์หยุด ตรวจพบรูปภาพ ปิดโหมดบนเครื่องบิน
อ่าเดี๋ยวนะครับ
เปิด เชื่อมต่อกับการยุบแล้ว หน้าเมนูเปิดปิด ปิดโหมดบนเครื่องบิน เปิด เชื่อมต่อกับการ
อ่าหาไม่เจอนะครับ
เมนูเปิดปิดเปิดการตั้งค่า ยุบแล้ว ปิดโหมดบนเครื่องบิน เปิด บันทึกหน้าจอ หยุดสวิตช์อยู่ในเพจเจอร์
เนี่ยครับ อันเนี้ยเราไม่ตัดต่อเลยรอบนี้จะเอาขึ้นระบบแบบนี้ไปเลยนะครับก็หวังว่าเพื่อนๆจะได้ประโยชน์จากการทำสื่อครั้งนี้ขอบคุณที่ติดตามครับบริการหมอคอมหนึ่งสี่หนึ่งสี่ พร้อมที่จะส่งต่อความรู้เท่าที่ ผมรู้ครับสวัสดีครับ